ตอนนี้เราก็ อยู่คาเฟ่ตักศิลานะครับผม เอ๊ะวันนี้ตั้งมาเที่ยวคาเฟ่ใช่ป่ะลูกโอ้ย ก็มีของหวานของคาวกินได้หมดเลยนะครับผม ก็เป็นคาเฟ่นะครับผม ตรงนี้เป็นคาเฟ่ ที่เปิดมาไม่นานนะ เป็นคาเฟ่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผม ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ กับคาเฟ่ Taksila นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะชื่อทิ้งไว้นะครับ ก็ มาเช็คอินมาถ่ายรูปได้นะครับ บรรยากาศสวย เป็นสวนๆนะครับ เป็นคาเฟ่แบบสวนๆร่มรื่นมากเลยนะครับ ก็มี ต้นไม้ มี รังนกตรงนั้นถ่ายรูปได้ แล้วก็มี เนี่ยครับ ปลูก พืชผักทิ้งไว้ไฮโดรโปนิกก็มีเยอะนะครับผม แล้วก็เป็นสวนเป็นบ่อน้ำนี่นะ ข้างหลังนี่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาจะทำแบบ <laughs> อนาคตเขาจะทำแบบว่า เป็นที่สำหรับพายเรือได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมา รอดูกันในอนาคตนะครับผม สวยครับ มาถ่ายรูปมาเช็คอิน จิบกาแฟกิน โอวัลตินกินอะไร ได้ครับผม สวยครับผม ก็แนะนำมาเป็นตอน เย็นๆก็ได้ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ มันจะไม่ร้อน มันจะแบบ สบายนั่ง ชิลๆริมน้ำแล้วก็สั่งอาหารมากินกันได้นะครับ เดี๋ยวเรารอไป ดูเมนูอาหาร กันได้นะ ไอตัวเนี้ยวิ่งซนกับเขาไปทั่ว ใช่เปล่า เหนื่อยหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำเดี๋ยวไปกินน้ำกินข้าวเดี๋ยวไปกินน้ำกินข้าวด้วยนะ ตาตาตา โอ้ย
ลงมาเลยโดดได้ไหม
อันนี้นะเขาก็เลี้ยงเป็น ไก่บ้านนะครับผม บางทีเขาก็เอาเรียกว่าไก่ชนก็ได้ครับ เพราะว่าที่เขาพนันไก่ชนกันเขาก็ใช้พันธุ์นี้ครับ เอาไปพนันเป็นไก่ชน แต่ก็เดี๋ยวนี้คงไม่ค่อยมีครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำด้วยนะเดี๋ยวนี้ ก็เป็นกีฬาทรมานสัตว์เนาะ โอเค บรรยากาศดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็น คาเฟ่เขาก็บริการเป็นห้องแอร์อยู่ด้านในนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถเข้าไป ใช้บริการกันได้ ที่โอ้ บรรยากาศ ดีครับตอนเย็นคือ ดวงอาทิตย์มันตกดินพอดีไง แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้ แล้วก็ รู้สึกว่าฝั่งหนึ่งเขาก็จะ เลี้ยง สัตว์ด้วยนะครับผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันหน่อยปะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นไก่เหมือนกันนะครับผมก็ทำเป็นฟาร์มไก่ ตอนนี้ไม่มีอะไรโอเค ก็ที่จอดรถบริการเยอะครับข้างในนี้ มีลูกค้าตลอดครับเมื่อก่อนเขาบอกว่า อันเนี้ยคาเฟ่แอนด์ฟาร์มใช่ไหมเขาบอกว่าจะทำเป็น โฮมสเตย์เป็นที่พักเห็นลูกค้าเขา request กันแต่ก็ต้องรอไปก่อนนะครับว่า จะอีกนานแค่ไหน ถึงจะสามารถทำเป็นโฮมสเตย์ได้นะครับ ก็ลูกค้าก็สนใจกันเยอะครับ ก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับตรงนี้ก็มีเรือด้วยอ๋อ มีเรือมี สามารถพายเล่นได้นะ แต่เราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับตรงนี้ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบห้องแอร์เราก็สามารถมานั่ง กินอาหารกันตรงนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปให้ดูนะครับผม ก็สามารถ ขึ้นมาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ ก็ มีตะเกียงเจ้าเขาเรียกอะไรตะเกียงเจ้าพายุตะเกียงโบราณนะครับจุดตรงนี้ สวยงามครับผม ผมอยากจะให้มาลองสัมผัสบรรยากาศเองจริง คือบรรยากาศมันดีอากาศมันไม่ได้ร้อนเลยนะครับแล้วก็ อากาศบริสุทธิ์ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับ เนี่ย <laughs> ตังต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก พอดีเดี๋ยวจะเข้าไปทานข้าวข้างในนะครับผมเขาไม่เอาสุนัขเข้าไปข้างในนะจริงๆเขาให้เอาเข้าได้แหละแต่เราเกรงใจเจ้าของร้านนะครับเพราะว่ามันเป็นห้องแอร์เนาะ ก็เลยต้องเอาสุนัขไว้ข้างนอก จะดีกว่าเนาะโอเคครับผมตัง คอยตรงนี้ก่อนนะลูก เดี๋ยวออกมารับนะลูก
กุ้งยำยำกุ้งอะไรนะ ไอ้นี่ยำถั่วพู อ๋อยำถั่วพูกุ้ง
กินไม่หมดก็ใส่กล่องกลับบ้าน
โหน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยเต้าหู้ หมาลังนก ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับก็เป็นบรรยากาศร้านตอนเย็นนะครับผมเขาก็จะประดับแสงไฟกันเต็มไปหมดเลย ตรงนั้นก็สะพานข้ามไปอีกฝั่งนึงนะครับก็ สวยงามมากครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม